มาชมเกมกันนะครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับที่สนามกีฬาพระราเมศวรนะครับเป็นทางฝั่ง เจ้าบ้านลพบุรีซิตี้เป็นฝ่ายลุยก่อนเลยครับบุกจากขวาไปซ้ายครับมาใน ชุดเก่งครับ เสื้อสีขาวสลับน้ำเงินครับส่วนทีมเยือนวันนี้ มาในชุดสีเหลืองนะครับ หกร้อยท่านแล้วนะครับแฟนบอลที่รับชมในวันนี้ครับอ้าวแล้วตรงนี้ไปเสียบอลโอกาสหลุดเดียวของเขลางแต่หนีไม่ได้ประตูโล่งๆแล้วซัดมาแล้วครับโอ้โห นาทีที่สี่เท่านั้นครับทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากความผิดพลาดของเกมรับเจ้าบ้านครับโอ้โหแล้ว เป็นทางด้านณัฐการเขตรักษาครับโอ้โห ตัวรุก ทีมเยือนครับตัดบอลได้แล้วลงโทษทันทีนะครับ พักหลังนี่ ทีมจากศึกไทยลีกสามใช้ บริการผู้รักษาประตูดาวรุ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่งผลหลายต่อหลายทีมแล้วครับ อ่าครับดูตรงนี้ทีโอโมราเอสเล็งแล้วปั่นเลยครับโอ้โหโอกาสยิงครั้งแรกของลพบุรีนะครับนนทวัฒน์งัดมา อานนท์พุ่มศิริเล็งแล้วข้างในมารอเปิดมาชาร์จเรียบร้อยเอาละครับนาทีที่สิบเท่านั้นครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหแล้วเป็น ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างกิติกินนท์กอกนะครับรองดาวซันโวของทีมครับ โอ้โหตามหลังแค่หกนาทีเท่านั้นครับ สองประตูภายในสิบนาทีครับ บอลให้มาที่ทีโอครับจะคล้องหนีไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าช็อตตรงนั้นนี่จะส่งผลต่อรูปเกม ได้มากขนาดไหนครับอาจจะ มีผลต่อ ผลการแข่งขันในวันนี้เอาแล้วตรงนี้ไปพลาดครับธีรพัฒน์แสงวงโอกาสที่จะลงโทษครับบุญเกิดได้ซัดโอ้โห สองต่อหนึ่งครับนาทีสามสิบสี่ครับมาเยอะเป็นพิเศษครับ ในรอบแชมเปี้ยนลีกนี้ ก็ เชิญชวนเข้ามาให้รับชมต่อนะครับอีกสี่สิบห้านาที ขอให้ทะลุ หนึ่งพัน ไปให้ได้ครับเอาละครับเปิดมุมมาตรงนี้ยังดักได้ครับธีรพัฒน์บอลสองวิสิทธิศักดิ์ชาตรี ควบมาอ้าวแล้วไปโดนแย่งครับแม่เปิดมาด้านไกล ตรงนี้ยังถอยมาโขกทิ้งไม่ได้ครับทางด้านของอาภิวิทย์ผู้เล็กครับ แล้วกดบอลเล่นเร็วมาได้ด้วยครับโอ้โหแต่ว่ายิงตรงนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังครับณัฐการ ของเขลางครับ แต่ว่าแนวรับก็ยังถือว่ามีสมาธิยอดเยี่ยมอยู่ครับเอาแล้วดูตรงนี้กิติ คืนมาครับกิษลินหนุนมาโคแนนวิสิศักดิ์ชาตรีไหนเขตโทษมีคนเดียวครับลมลุกคุกคานและสุดท้ายเป็นบอลของลพบุรีนะครับได้ลูกเตะมุม แต่ว่าคนเล่นอย่างณัฐการที่สอนมาจากด้านหลัง ไม่ล้ำอ่ะครับแต่ว่า บุญเกิด เนี่ยไปทำให้การเล่นของเกมรับมันหยุดไปครับมันส่งผลต่อเกมครับ กะจังหวะพลาดครับโอกาสมาตรงนี้ครับบุญเกิดชัยศิลป์กระชากมาทางซ้ายมีเมทัศน์รออยู่ครับบุญเกิดสับหลอกแล้วไหลมาด้านไกลเมทัศน์โอ้โหจ่อจ่อไม่ผ่านครับ ลูกของเขลางครับเอาแล้วดูตรงนี้อานนท์ ให้ต่อครับจิรอาจคล้องหนีมาเองครับจิรอาจจากกระชากผ่านมาได้สุดเส้นหลังเปิดมาเสาไกลแรงไปหน่อยครับแม่วิสิศักดิ์ตามมาเล่นยังทันอยู่นะครับไม่ออกกฤษลินชี้ทำทางแล้วครับเอาละครับเปิดให้กับกฤษลินแต่ว่าพรเทพยังดักได้ครับ หวดยาวขึ้นมาก่อนตรงกลางโอ้ มาครับตรงนี้เขลาง ได้เปิดขึ้นมาดูโอ้โห ไหวกว่าครับแล้วมาแล้วครับทางขวาสายปั่นเลยไม่เข้าครับโอ้โห จีราอาจวิงวอนไหนเขตโทษมีสองคนนะครับจีราอาจเลงแล้วเปิดโค้งมาลูกนี้ออกมาคว้าได้ครับณัฐพลจุลนันท์ ผมเชื่อว่าแต่ละทีมก็ใส่สุดอยู่แล้วครับไม่มีออมให้อะครับ ต้องการชัยชนะอยู่แล้วครับ อ่าครับให้มาครับทาคุ ทาคุในเขตโทษคล้องหนีมาได้ก้มหน้าซ้ายยิงเอาติดบล็อกบอลห้าสิบสิบลูกนี้ศิลเศษต้องเคลียร์ครับโอ้โห โอ้และดูตรงนี้ครับลพบุรีให้มาอานนท์มุกซีล็อกเข้าซ้ายอานนท์จอจอโอ้โห โอ้ยไม่ได้ครับ คว้าสามคะแนนกลับ ลำปางไปได้